หน่วยการเรียนรู้ที่ หก งานประดิษฐ์ เรื่อง ตัวอย่างการประดิษฐ์ของใช้ ครั้งที่หนึ่ง วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ งานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ งานประดิษฐ์หมายถึง งานที่เกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์สร้างหรือประดิษฐ์ขึ้นมาตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลายเช่น เพื่อความสวยงาม เพื่อประดับตกแต่ง หรือเพื่อประโยชน์ใช้สอย ข้อควรคำนึงถึงในงานประดิษฐ์ หนึ่ง เลือกใช้วัสดุที่หาง่ายมีในท้องถิ่น สอง คำนึงถึงความประหยัดคุ้มค่า สาม เลือกใช้อุปกรณ์ เครื่องมือได้เหมาะสมกับงาน กระบวนการจัดการในงานประดิษฐ์ เป็นวิธีการจัดการที่ทำให้การทำงานประดิษฐ์เป็นไปตามขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ สาม ขั้นตอน คือ หนึ่ง ขั้นวางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดรูปแบบเพื่อเป็นแนวทาง เช่น ทำอะไร ทำอย่างไร ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง สอง ขั้นปฏิบัติตามแผนการทำงาน เป็นการปฏิบัติตามแผนการทำงานที่กำหนดไว้ โดยเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ สถานที่ปฏิบัติงาน และเริ่มลงมือปฏิบัติงานตามแผน สาม ขั้นประเมินผลงาน เป็นขั้นตอนในการตรวจสอบผลงานว่าได้ผลอย่างไร มีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวอย่างของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ประเภทขวดพลาสติกนะครับ เป็นสิ่งประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่ม เหลือใช้ เรามาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง กระถางต้นไม้ จากในรูปภาพนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าก็ใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับ ที่เราใช้ดื่มกันไปจนหมดแล้ว นำมาตัดเป็นช่องนะครับ เจาะรูใต้ขวด ใส่ดินลงไปนะครับ แล้วก็ทำการปลูกต้นไม้ จะวางไว้ตามรูปภาพ หรือนักเรียนจะหาเชือก ลวด มามัดกับคอขวด หรือเจาะรูที่ฝาพลาสติกนะครับ แล้วร้อยเพื่อนำไปแขวน ในสถานที่ที่เราต้องการปลูก เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ในการที่จะได้กระถางต้นไม้แบบประหยัดในตัวอย่างที่สองนะครับ ขวดเก็บของใช้ในครัว อันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายนะครับ เป็นการ reuse นะครับ นำขวดพลาสติกที่เราใช้แล้ว ถ้าไม่ใช้ก็จะกลายเป็นขยะ นำกลับมาใช้นอกจากการใส่น้ำแล้ว ในตัวอย่างก็เป็นการเก็บนะครับ ของต่างๆ ในที่นี้ก็เป็นอาหารเป็นเส้นพาสต้านะครับ เป็นเส้น ที่เราสามารถนะครับนำมาใส่ในลงในขวดนะครับ ที่แห้งแล้ว ปิดฝาให้สนิท ตรงนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะป้องกันแมลง สัตว์นะครับ ที่เป็นพาหะของโรคต่างๆ แถมยังสะดวก เมื่อเวลาใช้เราก็เปิดฝานะครับ แล้วเราก็เทเส้นพาสต้า ออกมาทางปากของขวดนะครับ สาม โคมไฟ ในตัวอย่างที่นักเรียนได้เห็นนะครับ ก็เป็นการนำขวดพลาสติก นำมาทำเป็นลวดลายนะครับ ดอกไม้ต่างๆ ด้วยวิธีการใช้หัวแร้งนะครับ เป็นหัวแร้งไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์งานช่างอย่างหนึ่งนะครับ ที่ช่างเชื่อมอิเล็กทรอนิกส์เขาจะนำมาใช้ในการที่จะทำให้ขดลวดดีบุกหลอมละลาย เพื่อติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็นำมาทำให้เกิดลวดลายนะครับบนขวดพลาสติก จากนั้นจึงใช้สีอะคริลิก มาทาเพื่อให้เกิดความสวยงาม ให้เห็นอย่างชัดเจน เป็นลักษณะของดอก เป็นลักษณะของใบ ในรูปทรงต่างๆ แล้วก็นำหลอดไฟฟ้าใส่เข้าไป ในที่นี้เป็นรูปของโคมไฟฟ้าแบบแขวนนะครับ แต่ครูเคยเห็น มีทำแบบเป็นตั้งโต๊ะก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับในตัวอย่างแบบที่สี่นะครับ เป็นชั้นวางรองเท้าหรือที่เก็บรองเท้าแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้ขวดพลาสติก ค่อนข้างใหญ่หรือขวดน้ำลิตรก็ได้นะครับ ตัดด้านคอขวดด้านบนออก นำมาเรียงกัน ในมุมใดมุมหนึ่งที่ต้องการนำรองเท้าประกบคู่ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เราประหยัดได้มากๆ ถ้าเราไม่ซื้อชั้นวางรองเท้า และเราก็สนใจ การรีไซเคิล วิธี ดี ไอ วาย การประดิษฐ์งานต่างๆ และจากสื่อที่นักเรียนได้รับชมกันไปนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าในการที่เราใช้กระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ หรือการสืบค้นข้อมูล ก็จะช่วยให้เราเห็นรูปแบบของการที่จะนำเอาเศษวัสดุต่างๆ ที่มีอยู่ภายในบ้านในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยกลับมาปรับเปลี่ยนประดิษฐ์ เพื่อให้เกิด ผลงานการประดิษฐ์ของใช้ที่นำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรา ให้เราได้รับประโยชน์ต่างๆสำหรับการเรียนกับครูในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่นะครับ ในการเรียนครั้งหน้าครูก็ยังอยากจะนำเสนอ การประดิษฐ์ของตกแต่ง จากวัสดุเศษวัสดุประเภทรีไซเคิลนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน